พอเข้าไปในตัวเกมแล้วเนี่ยคือมันก็จะเหมือนกับ Minecraft Minecraft ของคอมปกติเลยนะเพียงแค่ว่าเออถ้าสเปคใครไม่ดีหน่อยมันก็อาจจะมี lag ๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาขุดต้นไม้อะไรแบบนี้ให้ดูกัน อันนี้จะเป็นปุ่มกากบาทจะเป็นปุ่มขุดต้นไม้นะส่วนปุ่ม <laughs> ไม่ใช่ปุ่มขุดต้นไม้ปุ่มกากบาทจะเป็นปุ่มตีนะส่วนปุ่ม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลด Minecraft Java มาเล่นในมือถือนะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแบบไม่ค่อย lag นะถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆนะอันนี้จะค่อนข้างลื่นกว่าอันอื่นๆเยอะเลย ซึ่งขั้นแรกเนี่ยให้เราโหลดแอปที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description มาก่อนนะพอโหลดปุ๊บให้กดเข้าแอปนั้นมา มันจะขึ้นให้เราเปิดอนุญาตให้มันสามารถเข้าถึงพื้นที่ในมือถือเราได้ แล้วก็อนุญาตมันไปนะหลังจากนั้นมันก็จะให้เรากดเข้าอีกรอบ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอปตัว launcher นะจะเป็นตัวรัน Minecraft Java เราสามารถตั้งค่าเกี่ยวกับ Minecraft อะไรต่างๆได้เนี่ยที่มุมซ้ายนะ ตรงนี้มันจะมีอะไรให้เราตั้งได้หมดเลย ซึ่งผมวันนี้เนี่ยกะแค่จะมาอธิบายคร่าวๆให้นะ ส่วนคุณผู้ชมคนไหนแบบสนใจจริงๆเนี่ยก็ลองไปดูลึกเจาะลึกกันเอาเองนะ เพราะวันนี้ผมจะมาสอนแค่คร่าวๆเฉยๆ แค่เหมือนมาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะ โอเค เพราะงั้นเราไปดูเมนูอันแรกก่อนเลยคือเมนู Account นะตรงนี้ เราสามารถที่จะเชื่อม Account Microsoft กับไอแอปนี้ได้นะ แต่ว่าผมจะไม่เชื่อมแล้วกัน แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน skin ได้ที่มุมขวานะ มันจะมีรูปไม้แขวนเสื้ออยู่เราสามารถกดเปลี่ยนได้ พอกดไปปุ๊บเนี่ย ตอนแรกอ่ะมันจะเป็น Steve นะ ไม่ก็ default เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ แต่ว่าให้เราเปลี่ยนเป็น local skin file นะ แล้วเราก็สามารถกดที่แฟ้มตรงนี้ แล้วก็ sync ไปที่ skin ที่เราต้องการจะใช้ได้เลยนะ แล้วก็แต่ว่าผม sync อะไรไปหมดแล้ว เพราะงั้นก็กดโอเคไปแค่นี้พอละจากนั้นเราก็มาดูเมนูที่ สอง นะ เมนูที่ สอง มันจะขึ้นว่า no instance นะ ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเรายังไม่ได้โหลด Minecraft นะ เราต้องไปโหลด Minecraft มาก่อน ให้เราเข้าไปที่ all instance นะ อ่ะมันจะมีคำว่า add a new instance กดเข้าไปนะมันก็จะมี Minecraft ให้เราเลือกเล่นได้เลย เราสามารถที่จะเลือกเวอร์ชันที่จะเล่นได้นะ ซึ่งเราสามารถเล่นได้หมดทุกเวอร์ชันนะ ถ้ามือถือคุณแรงพอ มือถือเครื่องผมเนี่ยอย่างมากสุดก็น่าจะ หนึ่งจุดหนึ่สี่ นะที่พอเล่นได้ ส่วนเวอร์ชันที่มากกว่านี้ของผมมันจะเห็น See Through World นะคือมองทะลุโลกไปเลยทีเดียวเชียว คือเล่นไม่ได้นะ คือ คือแกะมี แปด ขา คือคิดดูว่าการแปะแกะมี แปด ขา เพราะงั้นวันนี้เนี่ยผมจะมา test เป็นเวอร์ชันที่แบบว่าต่ำๆให้คุณผู้ชมดูนะ แบบว่าที่คิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเล่นกันได้ทุกคนนะ น่าจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ อ่ะ อันนี้แหละผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะเล่นเวอร์ชันนี้กันได้หมดนะ ส่วนมากกว่านี้เนี่ยก็คือแล้วแต่สเปคของแต่ละคุณผู้ชมละ โอเคไหนๆก็กดมาตรงนี้แล้วเราก็มาโหลด Minecraft แล้วกัน ผมจะโหลดเป็นเวอร์ชันนี้นะ ปุ๊บ อ่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีตัวเลือกฟังก์ชันต่างๆ ให้เราสามารถที่จะกดใส่ไปได้ ซึ่งผมจะไม่ใส่แล้วนะ เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันประมาณนี้ คุณผู้ชมก็ไปเจาะลึกเอาเองแล้วกันนะ เพราะวันนี้ผมจะแค่มาพูดคร่าวๆไง เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ด้วยนะ ในตอนที่หน้า launcher มันสามารถที่จะ คือไอแอปเนี้ยมันสามารถที่จะเล่น Minecraft ได้หลายเวอร์ชันและหลายตัวพร้อมกันไง เราสามารถที่จะโหลดเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปโหลดเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า อะไรพวกนี้ได้นะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกในตอนกดเข้ามาในตัว launcher นะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเล่น Minecraft เวอร์ชันไหนนะ เพราะงั้นเนี่ยมันเลยมีฟังก์ชันที่จะเปลี่ยนชื่อให้ด้วยเผื่อเราแบบต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อให้จำง่ายๆนะว่าเวอร์ชันนี้เวอร์ชันอะไรแบบเนี้ยเราใส่ option อะไรไปบ้างนะ โอเค แต่ผมจะไม่ใส่อะไรเลยนะกด install ไปปุ๊บเรียบร้อยโหลดเสร็จละพอโหลดเสร็จปุ๊บทีนี้เรามากดออก อ่ะ ตรงนี้ ตรงที่มันขึ้นว่าเคยขึ้นว่า no instance ตอนนี้ก็มีเลขเวอร์ชันมาแล้วนะ เราก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะ มันก็จะมี mod loader มีใส่มงใส่ mod ได้ด้วยนะ ซึ่งนี่ผมไม่รู้นะว่ามันใส่ได้จริงไหม แต่ว่ายังไม่เคยลองแล้วกัน ยังไม่เคยลองนะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มดาวน์โหลดนะ ตรงนี้จะมี mod pack นะ คือเราน่าจะเลือกใช้ได้เลยนะ ตรงนี้น่าจะเลือกกดใช้ได้เลย มี mod pack มี resource pack แล้วก็มี world ด้วยไอแอปเนี่ยคือมันเหมือนค่อนข้างครบเครื่องนะ มีหลายอย่างเลย อันนี้ก็จะมาแล้ว มี X-ray ด้วย หนึ่งจุดหนึ่งแปด แต่เอาไว้ก่อน แล้วก็จะมี multiplayer ซึ่งผมก็แน่นอนว่าไม่มั่นใจอีกแล้วนะว่ามันเล่นได้เปล่า แต่ก็น่าจะเล่นได้นะ มันมีเลขสร้างอะไรได้หมดเลย มันน่าจะเล่นกับเพื่อนได้จริงนะสำหรับไอ้ในนี้ แล้วก็มีการตั้งค่านะ แล้วด้านล่างก็จะมีปุ่ม donate เราสามารถที่จะ donate ให้กับคนพัฒนาแอปนี้ได้นะ แล้วอันที่ผมลิงก์ที่ผมให้ไว้เนี่ยก็เป็นลิงก์ GitHub นะ คือมันเป็นของผู้พัฒนาโดยตรงเลย ใครสนใจก็ donate ให้เขากันได้นะ นี่จะเป็นธีม เราสามารถที่จะปรับแต่งธีมของแอปนี้ได้ด้วย ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแอปนี้ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่า เอ้ยยังก่อน เดี๋ยวเราไปลองโหลด Minecraft หลายๆเวอร์ชันให้คุณผู้ชมดูแล้วกันว่ามันจะหน้าตาประมาณไหนนะ ในตอนที่มันเลือกเวอร์ชันให้เล่น เดี๋ยวอีกเวอร์ชันหนึ่งผมจะโหลดเป็นเอ่อหนึ่งจุดสิบสามพอแล้วกัน หนึ่งจุดสิบสี่ไปได้นี่ไป อันนี้แล้วกันติดตั้งไป อ่ะโอเคเสร็จละ อ่ะนี่สมมุติเราโหลดแบบ Minecraft หลายเวอร์ชันนะ เวลาเราจะ run เกมเนี่ยเราก็สามารถกดตรงนี้ อ่ะมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้แล้วเราสามารถจะเลือกเวอร์ชันที่จะเล่นได้ แน่นอนผมก็เอาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ แล้วกัน ให้มันแบบว่าง่ายที่สุดนะในกด run ไปแล้วก็จะรอประมาณนี้ อ่ะทีนี้ก็จะเข้าเกมมาละ มันก็จะมีเหมือนเมาส์แบบว่าเป็นเมาส์เอ้ยใจเย็นมันก็จะมีเหมือนเป็นเมาส์แบบนี้มานะ แล้วเราจะตั้งค่าได้ด้วยนะ โดยมาที่กดโต๊ะครับตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้ ฟีเจอร์ต่างๆ ขนาดเมาส์ให้มันเล็กลงได้ mouse speed ตั้งได้หมดเลยนะ ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะตั้งไหม แต่ว่าผมจะไม่ตั้งแล้วกัน เอาเป็น basic ให้ดูกัน กด single player ไป อันนี้ผมเคยเข้ามาลอง test สร้างโลกไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวลบทิ้งไปก่อน ทีนี้เราก็จะมาสร้างโลกใหม่นะ เราจะลองเป็น Creative แล้วกัน แล้วก็ในปุ่มพวกนี้ผมนะ มันมีปุ่ม มันจะมีปุ่มแบบบอกเหมือนคอมเลย คือมีปุ่ม escape แล้วก็ enter อันนี้จะเป็นปุ่มลบนะ แล้วอันนี้ก็คำว่า full เนี่ยนี่คือจะทำให้เราสามารถที่จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาหลายปุ่มแบบนี้นะ คือถ้าจะมีทุกปุ่มเพิ่มเข้ามาเหมือนเป็นฟังก์ชันเก็บปุ่มนะ แล้วนี่จะเพิ่มปุ่มที่มันเก็บเอาไว้โผล่เข้ามา เรื่องนี้ก็สร้างโลกเลยแล้วกัน มันมีแค่นี้แหละ แล้วก็ประเด็นคือไอ้ปุ่มพวกเนี้ยมันกดเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าทำไม ตอนเข้ามาช่วงแรกอ่ะมันเปลี่ยนชื่อไม่ได้ โอ้โห เกิดมาเกิดใต้น้ำเลย พอเข้ามาในตัวเกมแล้วเนี่ยคือมันก็จะเหมือนกับ Minecraft Minecraft ของคอมปกติเลยนะ เพียงแค่ว่าเออถ้าสเปคใครไม่ดีหน่อยมันก็อาจจะมี lag ๆนะ แต่ของผมเนี่ยก็น่าจะพอได้อยู่แหละ อันนี้คือเป็นเพราะผมถ่ายคลิปด้วยนะ มันเลยจะมีหน่วงๆกระตุกกระตุกบ้าง แล้วก็สามารถที่จะไปตั้งค่าตัว Minecraft ในนี้ได้เหมือนกันนะ แบบ render มันน้อยลงนะอะไรประมาณนี้ ตอนนี้คือ render อยู่ สิบสอง chunk นะ เราสามารถที่จะมาปรับได้ ซึ่งผมจะไม่ปรับแล้วกัน เพราะว่าผมก็พอได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาขุดต้นไม้อะไรแบบนี้ให้ดูกัน อันนี้จะเป็นปุ่มกากบาทจะเป็นปุ่มขุดต้นไม้นะ ส่วนปุ่ม <laughs> ไม่ใช่ปุ่มขุดต้นไม้ ปุ่มกากบาทจะเป็นปุ่มตีนะ ส่วนปุ่มเลขศูนย์เหมือนตรงนี้คือจะเป็นปุ่มวางบล็อกนะ แล้วข้างล่างตรงนี้มันจะมีปุ่มสามขีดอยู่ อ่า เราสามารถที่จะเปิด inventory ได้ โอเคครับ ไปดูโหมด survival กันต่อเลยแล้วกัน อ่ะ นี่คือออกอะไรโคตรเร็วเลยนะ เดี๋ยวเราสร้างโลกเลยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะตัดนะไม่ต้องตัดละ โอเคสร้างไปเลย เดี๋ยวลองดู more option นะ นี่ more option อะไรจะเหมือนคอมเป้เลย จะประมาณนี้ สร้างไปเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้โห เกิดบนเกาะ เจริญพรจริงๆ คือตอนนี้ผมก็เล่นเงียบมาสักพักแล้วนะ ไม่ใช่ว่า เออผม ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูดนะ แต่แบบ คือ คือตอนนี้พอตัดไม้ไปเรื่อยๆอ่ะมัน มันมันเพลินอ่ะ มันเพลินนะ คือ คือผม เออ นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ คือมันเพลินมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะลอง craft โต๊ะ craft ไปดูแล้วกัน เป็นการ test นะ วิธีการ craft อ่ะ เปิด inventory achievement ขึ้นอีกแล้ว แล้ว แล้ว craft อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมัน อ่ะ โอเค โอเค ได้ไม้มาละ อีกอันนึง อีกอันนึงเลย มาวาง เอาโต๊ะ craft ปึ๊บ ได้โต๊ะ craft มา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค บล็อกกระเด็นออก ปึ๊บ วาง ปึ๊บ ผมจะลอง craft pickaxe นะ นี่ โอ้โห โคตรเซียน เก็บ อ่า เรียบร้อย นี่ คือเล่นได้ปกติเลย คือนอกจากจะเล่นได้ปกติแล้วมันลื่นเนี่ย คือสำหรับผมนะมันดูลื่นค่อนข้างน่าใจหายนะ เพราะว่า <laughs> มัน มันเหมือน Minecraft Java ที่มันควรอยู่ในคอมอ่ะ มันมาในมือถือแล้วพอมันลื่นแบบนี้ ผมรู้สึกใจหายยังไงก็ไม่รู้นะ โอ้แล้วก็คิดถึงมากเลยนะ อันนี้เป็นช่วง Minecraft ที่แบบว่า ยังไม่มีใต้น้ำเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ไง เวอร์ชันเก่าโคตรๆเลยนะ แล้วก็ในนี้เนี่ย ในตัว launcher นะเหมือนจะลง mod แล้วพวกนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะ ไม่รู้จะได้มีโอกาสไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปดู mod แล้วพวกนี้ด้วย โอเคผมนะสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่ามันเล่นอะไรได้นะ แล้วก็วันนี้ผมแค่มาสอนให้คร่าวๆด้วย เอาว่าถ้าคุณผู้ชมอยากลงลึกหรืออยากจะไปดูแล้วว่ามันทำอะไรได้ไหมเนี่ย คุณผู้ชมก็ลองโหลดไปดูกันเอาเองนะ เพราะงั้นครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์คลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ